ค่ำคืนนี้ใจฉันว้าวุ่นนัก ภาพประจักษ์คุณอยู่มิรู้หาย เหตุไฉนหัวใจมิวางวาย เราก็คล้ายเพื่อนกันใช่พันธนา เพียงได้พบได้คุยดูใกล้ชิด แค่สนิทแต่ใจไหวหวิวหวา แม้บอกตนเป็นเพื่อนไม่เกินมา แต่ใจล้าเหมือนรักแน่นหนักในทรวง กลับมาพบกับคลิปของพี่หมอนะครับ ช่องของพี่หมออะตอมเนาะเป็นช่องที่ดูดวงโดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่นะครับ พี่หมอเป็น tarot reader นะครับ เป็นผู้อ่านพลังงานจักรวาล วันนี้จักรวาลอยากจะเล่าถึงพลังงานความรักของใครนะครับ มาดูกันนะครับมีใครเกี่ยวกับคุณหรือความรักระหว่างคุณนั้นเป็นอย่างไร มีบ้างไหมวันนี้ในตอนนี้มีใครบ้างไหมส่งพลังงานถึงคุณอืมมีใครบางคนที่เดินออกไปจากคุณแล้วอะหรือความรักของคุณนะพลังงานคุณอาจจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้นะครับสลับกันไปทั้งสองฝั่งได้หมดนะครับมีโอกาสสลับกันได้มีความรักของคุณได้มีการเลิกลาและก็จากกันไปต่างคนต่างทิ้งความเหงาเศร้าทิ้งกันไว้ในความหนาวเหน็บการจากไปนี้ไม่ใช่เป็นการจากแบบการแก้ไขปัญหาหรือว่าการจบกันด้วยดีเนาะแต่ว่าการจากนี้พี่หมอเห็นพลังงานของการที่เรียกทิ้งหายไปจากความสัมพันธ์เรียกว่าทิ้งปัญหาอยู่ความรักของคุณทั้งสองอ่ะมันมีความอบอุ่นในใจแล้วก็เชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณนั่นหมายความว่าความรักของคุณนั้นเนี่ยแม้จะจากไปก็ตามแต่แต่ว่าคุณทั้งสองคนยังมีการเชื่อมใจกันเข้าด้วยกันนั่นหมายความว่าคุณนั่งอยู่ดีๆก็จะมีพลังงานที่เชื่อมต่อระหว่างคุณกับเขาที่เป็นสายใยที่ลึกในหัวใจแม้ว่ากายไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ใจของคุณนั้นผูกพันกันคุณทั้งสองคนยังจำถึงเรื่องราวความอบอุ่นที่คุณเคยให้ที่มีต่อกันอยู่เสมอคุณยังเก็บเรื่องราวแห่งความดีต่างๆร้านอาหารที่คุณไปสถานที่ที่คุณไปเสียงหัวเราะการพูดคุยการมอบสิ่งที่ดีๆให้กันยังคงเก็บไว้ในความทรงจำไม่หายคุณคิดถึงเขาเขาจะคิดถึงคุณ คุณไม่คิดถึงเขา เขาจะคิดถึงคุณเหมือนกันนะครับ เรียกว่าพลังงานสามารถที่จะโทรหากันได้เหมือนคลื่นแห่งพลังงาน นะ เมื่อคุณคิดถึงเขา เขาก็สะดุ้งทันทีนะ บางครั้งเองอ่ะ คุณยังแบบบ่นพึมพำในปากนี่นะ ก็ส่งถึงเขา เขาบ่นพึมพำจากใจจากหัวใจ มันก็ส่งถึงคุณโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อไพ่ตัวนี้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าสายใยของคุณยังคงเชื่อมกันอยู่ ไม่รู้ ไม่รู้หายนะครับ มีใครบางคนหรือเขาคนนั้นนะฮะ พลังงานของเขาคนนั้นนะ มีการอยากพูด อยากเคลียร์ อยากเจรจาเนาะ มันเป็นเรียกว่าสิ่งที่มันผุดขึ้นมาในใจนะ เขาคนนั้นอยากจะพูดกับคุณเนาะ อืม เขา ในความรักครั้งนี้อ่ะ มันมีความรักที่มันผูกพันกันมากนะครับ ในความรักของคุณเนาะ แล้วก็มันมีการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็มันมีปัญหาจาก คนรอบข้างด้วย เป็นความรักที่มีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นหมายความว่าความรักของคุณน่ะ อาจจะมีประเด็นคุณรักเขา แล้วเขาหรือคุณเองก็มีคนรอบๆข้างอยู่รอบๆตัวด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายเนาะ มันไม่ได้มีแค่คุณสองคนนะครับ ตัวเขาเองนะ พลังงานของเขาอะยังคงคิดถึงคุณ แต่เขายังเต็มไปด้วยความสงสัยและหวาดระแวง เขากับคุณอยู่ห่างกัน เขาคิดถึงคุณมากนะครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะแสดงออกในเชิงพลังงานอะไรใดๆได้ ยังคงเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจ เพราะคิดว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะแสดงออกอะไร และก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงออก เพราะเขายังคงเคลือบแคลงสงสัยบางอย่าง เขาคิดถึงคุณมาก เขาพยายามกดอารมณ์อยู่นะครับ ตัวคุณเองอ่ะขึ้นพลังงานของคนที่เรียกว่าเป็นคนที่พิเศษสุดในชีวิตของเขา คุณเคยดูแล support ทุกอย่าง นะครับ ดูแลทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ เงินทองขาดเหลือ ความเดือดร้อนอะไรที่คุณมีนะ ที่เขามีคุณก็จะ support เขาหมดเลย ขอแค่เขาเอื้อนเอ่ย คุณก็จะหาให้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ศรัทธาในความรัก และคุณมีพลังงานแห่งความรักที่รู้ว่าเมื่อคุณได้ให้คนที่คุณรัก คุณจะมีความสุขในใจอย่างยิ่ง และคุณแค่ขอให้เขาซื่อสัตย์ต่อความรักของคุณ ส่วนเขาเองมีพลังงานของการที่ไม่พูดไม่คุย เก็บอารมณ์ในความรู้สึกและนิ่งๆใส่คุณนะครับ ตอนนี้เขานิ่งนะครับ เก็บความรู้สึกหมดเลย เอ่อถึงแม้ว่าเขาจะเห็นคุณว่าเป็นคุณเป็นคนที่ดีมากๆในสายตาเขา แต่เขายังคงเก็บอารมณ์เขาซ่อนนิ่งอยู่ เขาสะกดอารมณ์เพื่อไม่ให้รู้สึกบาดเจ็บในความสัมพันธ์ในใจที่เขาเกิดภาพนั้น ตัวคุณเอง พลังงานของคุณเองอ่ะ จริงๆอ่ะคุณรอเคลียร์นะครับ คุณรอเคลียร์ นะครับ รอเคลียร์ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาสักทีหนึ่งเนาะ ในใจคุณบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกได้ว่า คุณน่ะจะเป็นฝ่ายที่บางพลังงานนะครับ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเด็ดขาด เลือกเป็นฝ่ายที่จะตัดใจออกมาในความสัมพันธ์ เพราะคุณคิดว่าถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามากมายแค่ไหน แต่ปัญหาที่มันมาจากคนรอบๆข้าง ปัญหาที่มันมาจากตัวเขาเองนั้นมันมันมากซะจนคุณรู้สึกว่ามันรับไม่ไหวแล้ว คุณเลยรู้สึกว่าคุณต้องใช้เหตุผลในการที่จะตัดสินใจและเดินออกจาก เส้นทางที่คุณเคยเดินระหว่างคุณกับเขา นะครับ ตัวเขาเองจากไปก็ยังคงอยากจะกลับมาสร้างสายสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมาสร้าง อยากจะกลับมา เขาเขาก็เห็นคุณค่า เขาเชื่อว่าความรัก ถ้าเขาจะกลับมา เขาเชื่อว่าการกลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่ในครั้งนี้เนี่ย เขาอะคิดว่าน่าจะสร้างมันได้ดี และมันควรจะต้องสร้างกันทั้งสองฝ่ายนะครับ เขายังมีความฝันที่อยากจะกลับมาในพลังงานนี้อยู่นะ สงสัยก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องแบบคิดถึงแล้วก็ไม่แสดงออกและเก็บอารมณ์อยู่ พี่หมอจะถามต่อนะ ทำไมคนคนนี้ถึงคิดถึง แล้วยังคงแบบคิดถึงคุณมากๆเนาะ คุณที่เคยดีแต่ว่าเขาก็นิ่งใส่ เขาก็พยายามกดอารมณ์ของเขาเอาไว้ แล้วเขาก็ เขาทำไมต้องเป็น ทำไมต้องเป็นไพ่นี้ ทำไมต้องเป็นความรู้สึกนี้ พี่หมอขอขยายความครับ ทำไมต้องสงสัย ทำไมต้องกดอารมณ์ด้วย ทำไมคิดถึงแต่ยังต้องกดอารมณ์ ถามว่าทำไมคิดถึง ทำไมต้องกดอารมณ์ เขาอะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ พลังงานนี้เหมือนเขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีครอบครัวเนาะ แล้วเขาก็มี เรียกว่า เขาพลัง บางพลังงานคือเขามีจิตสำนึกอะเนาะ เหมือนกลับไป ไป เขา อืม ขอ ขอพลังงานก่อน ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ แล้วเขาก็ เก็บอารมณ์ไว้ เก็บอารมณ์ ขอ ขออีกคู่หนึ่งนะ ขออีกคู่หนึ่ง ขอโทษ นะครับ ขออีกคู่หนึ่งเพื่อแปลครั้งเดียวเลยเนาะ ชึบ อ๋อ ถามว่าเขา เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ แต่ว่าทำไมเขาถึงเก็บกดอารมณ์ไว้ คือมันมีคนคนหนึ่งอยู่นะครับ ที่ ที่เขา คือเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ ในพลังงานเนี้ยมีครอบครัวของตัวเอง แล้วก็เหมือนเขาต้องกลับไป กลับไปชดใช้บางอย่างนะ เขาก็ไปทำหน้าที่ของเขานะครับ ในการที่จะชดใช้เกี่ยวกับเรื่องของภาระหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเนาะ เขามีครอบครัว เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย คนคนนี้อยู่ข้างเขา อืม แล้วเขาก็รู้สึกว่ามัน อาจจะเป็นการเอาเปรียบหรือว่ามันเป็นอคติอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคนของเขาที่อยู่ด้านข้างแสดงว่าพลังงานความรักของคุณที่พี่หมอเห็นน่ะ พี่หมอเห็นว่าคนคนนี้คุณคุณและเขาอะดีลกันเนาะเหมือนไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวกับเขาอะครับมันมีพลังงานของคนรอบๆข้างซึ่งเขาคิดถึงคุณอยู่อะครับคิดถึงมากตอนเฉพาะกลางคืนเนี่ยยิ่งคิดถึงหรือตอนที่เขาอยู่คนเดียวนะครับเขาคิดถึงแล้วก็กดอารมณ์เอาไว้สะกดอารมณ์เอาไว้นะครับจึงถามว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นมันเพราะว่าเหตุผลของการครอบครัวหรือการกลับไปใช้ภาระหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวครับ พี่หมอเลยถามว่ายังไงนะเขาบอกว่าเออเนี่ยเขาก็มีคนคนหนึ่งแล้วเขาก็คนคนนี้ก็อยู่ข้างเขานะครับคนคนนี้อยู่ข้างเขานะครับเป็นคนที่รักเขานะครับแต่เขาก็รู้สึกบางอย่างเนาะอาจจะรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวไปนิดนึงหรือว่ามีอคติอะไรบางอย่างนะครับ ขอถามหน่อย ความสัมพันธ์ของเขากับคนคนนี้ที่อยู่ข้างเขาเนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยเขารักครอบครัวเขาดีไหม ความรู้สึกเขาเป็นยังไงรักไหม love love จูจีดีดาหรือยังไงครับ มันเป็นความสัมพันธ์แบบ ความมั่นคง มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเชิงเหมือนเหมือนเพื่อนอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนหรือว่ามิตรภาพที่คงอยู่เนาะมันก็เหมือนกับว่า เป็นเขาก็มีเห็นคุณค่าของกันและกันเนาะเราก็อยู่กันเหมือนเพื่อน นะครับอยู่กันเหมือนเพื่อนแล้วยังไงอะ แล้วยังไงรักไหม love love ไหมพี่หมอให้พูดคู่นี้รักไหม รักไหมอะ โชค เดี๋ยว ถามว่ารักไหมเขาบอกว่า ตอนนี้เขา เขามีพลังงานของการที่อยากคุยอยากสื่อสารอะไรบางอย่างกับจักรวาลเนาะ ถามว่ารักไหมไม่ได้ขึ้นไพ่รักนะครับไพ่ตัวนี้มันขึ้นว่า คนคนนี้กำลังคิดอะไรบางอย่างกำลังอยากเป็นพลังงานของการอยากพูดอยากสื่อสารอะไรบางอย่าง แหมพอถามว่ารักไหมนี่แบบ นะจังหวะชะตาชีวิตจะเปลี่ยน เล่าให้ฟังหน่อยครับเปลี่ยนยังไงครับชะตาชีวิตจะเปลี่ยนอะไรอะชะตาของเขาจะเปลี่ยนอะไร เขาจะเบื่อหน่าย เขาเบื่อหน่ายเขาจะเบื่อหน่ายคู่ของเขาใช่ไหมแล้วเขาจะไปไหนอ่ะใจเขาจะไปไหนอ่ะใจเขาจะเดินไปไหน ใจเขาจะไปขอโอกาสกับใครอ่ะเขาจะไปหาใครอ่ะ อืมเป็นเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยแล้วเขาจะไปพูดคุยเนี่ยจากความเขาความคิดของเขาที่มันเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบๆข้างสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบๆตัวเนาะเขาจะไปขอเริ่มต้นใหม่เนาะเขากำลังที่จะคิด คิดถึงความผูกพันบางอย่างเนี่ยไปขอเริ่มต้นเนาะ ความผูกพัน การแยกตัวออกห่าง ถ้าเป็นพลังงานแบบนี้พี่หมอก็ต้องมองว่า เหมือนเขาเขาคิด ลึกๆเกี่ยวกับเรื่องของความผูกพันเขาอยากไปเริ่มต้นใหม่ ความผูกพันที่เขารู้สึกเขาตัดทิ้งไม่ได้ที่มันผูกหัวใจเขาไว้อยู่ ผูกพันกับใครคนเนี้ย ผูกพันกับใครพี่หมอถามก่อนผูกพันกับใครอ่ะ ผูกพันกับใครคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับไปหา อยากไปเคลียร์ อยากพูดคุย เขาเห็นคุณค่าของใครคนนั้นน่ะ อืม จักรวาลจะเปลี่ยนแปลงให้เขา มีพลังงาน เขาจะไตร่ตรองลึกๆว่าเขาผูกพันกับใคร เขาคิดถึงใคร หัวใจของเขาอยู่ที่ใคร เขาคนคนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากกลับไปหา อยากพูด อยากเคลียร์ นะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่อารมณ์แบบบุ่มบ่ามเนาะ อารมณ์เหมือนกับว่าเมื่อจักรวาลเปลี่ยน คนคนนี้จะมีอาการแบบว่าอยากจะกลับมาหาหัวใจของเขาเนี่ย อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับใครครับ กับใคร กับคนที่ยังไง หืม กับคนที่พังกันมาแล้ว เขาจะกลับ มาหากับคนที่พังมาเรียบร้อยแล้วครับ พังแล้วก็เจ็บปวดมากๆนะครับ คือความสัมพันธ์ระหว่าง ถ้าคุณเองที่เป็นลูกดวงเนาะที่ฟังอยู่ในตอนนี้เองอะ่ะ คือคนถ้าคุณเคยพังเคยจบเคยเลิกเคยจากมาแล้วครับ มันขึ้นพลังงานนี้หมายความว่าคุณกับเขาอะเขาเคยแบบพังความสัมพันธ์นี้หรือว่าคุณเคยจบความสัมพันธ์นี้แบบ โครงสร้างแบบพังทลายเนาะเรียกว่าจับโป๊ะได้หรือว่าคือจังหวะพังกระทันหันก็ได้แบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลย ทุกอย่างจบเลิกโป้งนะครับ แล้วก็หนีออกจากความสัมพันธ์ออกมานะครับเขาบอกว่าเขาอยากมาหาอยากมาเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันเคยแตกร้าวไปแล้ว มันเป็นพลังงานของคุณแน่นอนนะครับ ที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้ ซึ่งตอนนี้ พลังงานของเขาว่าเขาว่ากำลังแบบเหมือนกำลังทำใจให้เข้มแข็งก็ได้เนาะเหมือนกับพลังใจให้เข้มแข็ง หรืออีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็จะมองว่า คนที่เขาอยากกลับมาขอโอกาสอยากพูดอยากคุยอ่ะก็คือคนที่เคยพังทลายความสัมพันธ์ลงไปเรียบร้อยแล้ว มันยากแก่การที่จะเยียวยาเนาะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้เขาอยากกลับมาเคลียร์เขาอยากกลับมาขอโอกาส แล้วพลังงานก็ขึ้นออกมาว่า เขามองคุณน่ะในลักษณะของคุณเป็นคนที่ใจเย็นมากๆแล้วก็นิ่ง นะพลังงานในใจของคุณน่ะมันดูเข้มแข็งจากภายใน เขารู้สึกว่าเขายอมใจคนคนนี้มากๆเลยก็คือยอมใจคุณนะครับ แล้วเขาจะกลับมาใช่ไหมจะมาขอโอกาสเนี่ยเขากำลังจะคิดทบทวนเนาะจักรวาลเนี่ยจะเปลี่ยนจะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้เขากลับคืนมานั่นเองเอาล่ะ พี่หมอเห็นพลังงานนี้เนาะงั้นพี่หมอจะถามคำถามสุดท้ายเลย เขากลับมาเพื่ออะไร กลับมาเพื่ออะไร เขากลับมาเพื่ออะไร อยากกลับมาเพื่ออะไร เขาตอบว่า เขามองภาพคำว่าครอบครัว เขามองภาพคุณคือความมั่นคง เขาอยากกลับมาหา อยากกลับมาสร้างอนาคตที่มั่นคงร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง และเขามีใจที่ถวิลหาและโหยหาคุณมาก เขาเห็นคุณเป็นปลายทาง เขาเห็นคุณเป็นจุดหมายปลายทางที่เขาอยากมาอยู่ด้วย อยากใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วย เมื่อจักรวาลเปลี่ยนแปลง เขาจะไตร่ตรอง แล้วก็จะกลับคืนมาหาคนที่เขาเคยจากไป เคยพังทลายความสัมพันธ์ไปเนาะ เขามีแรงกระตุ้นนะครับ มีพลังดึงดูดที่เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเอง เอาละวันนี้ดูเหมือนเป็นพลังงานที่ ก็ยังคงนะครับ เป็นพลังงานที่คนที่เคยจากกันไป คนที่คุณดีลด้วย แล้วก็มีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง มันเป็นรักที่บริสุทธิ์ในหัวใจของคุณนะครับ เชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองต่างคิดถึงกันในความหลังนะครับ เคยมีความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง หรือว่าตัวคุณและตัวเขานะครับ เขากับคุณเคยพังทลายความสัมพันธ์และจบลงไปแล้ว เขาจักรวาลจะเปลี่ยนแปลงให้เขากลับคืนมาหาคุณนั่นเอง โดยที่เขายังมองคุณเป็นจุดหมายปลายทาง เป็นครอบครัว เป็นความมั่นคงในชีวิต และเขาก็ยังโหยหาคุณนะครับ ยังมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่นะครับสำหรับพลังงานนี้นะครับ เอาละครับ ใครที่มาเจอพี่หมอในคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดเครื่องหมายบวกเพื่อล็อกช่องไว้นะครับ แล้วก็กดหัวใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอนะครับ พิมพ์เรื่องราวของคุณมาในช่องคอมเมนต์นี้และนะครับ น้อมรับพลังงานที่ดีนี้นะครับ การน้อมรับพลังงานหรือคิดว่าเรื่องนี้เป็นของคุณนะ ที่ใครมีพลังงานตรงแบบนี้ลักษณะแบบนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มันเป็นการ manifest อย่างหนึ่ง การ manifest ภาษาไทยเขาเรียกว่าการสร้างพลังจิตทุกอย่างนะครับ มันเป็นพลังงานทั้งหมดนะครับ ลมเราไม่เคยเห็น แต่เราจะเห็นพลังงานของลมเมื่อเรารู้สึกเย็นหรือใบไม้แกว่งไกวนะครับ สนามแม่เหล็กเราก็ไม่เคยเห็นมันจนกว่านะเราจะเอาผงตะไบมาโรยแล้วก็นะครับหรือว่าเห็นการดูดติดของมันเนาะการผลักของมันนั้นเราจะมองเห็น เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานหรือคลื่นแห่งความรักไม่ต่างอะไรกันครับ เรามองไม่เห็นนะครับ แต่เรารับรู้ได้ที่ใจนะครับ เราลองหลับตาแล้วนึกถึงเขา พลังงานของเราก็สามารถที่โทรเป็นคลื่นและส่งถึงเขาได้เช่นกัน คุณนึกถึงเขามากๆ เขาก็จะนึกถึงคุณได้ เขาจะรับรู้ได้สะกิดใจได้เหมือนกันนะครับ เชื่อพี่หมอนะครับ พลังงานนี้นะครับ สามารถที่จะส่งถึงกันและกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว การที่คุณน้อมรับพลังงานนั้นหมายความว่าคุณกำลังสร้างพลังจิตนะครับ ถ้าพลังจิตของคุณเข้าถึงฌานสี่หรือคุณนิ่งพอจนไร้ลมหายใจ คุณจะมีระดับพลังงานที่แมสหรือว่าค่อนข้างที่จะมาก คุณสามารถที่จะดึงสิ่งที่คุณอยากจะได้นั้นกลับมา เหมือนพลังจิตที่เกจิอาจารย์ต่างๆที่เขาใช้นั่นเองไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ หรือนักพลังนักที่เขามีเรียกว่าบางบางทีชาวต่างชาติเขาจะมีพวกพลังจิตต่างๆนะครับ เขาสามารถที่จะเหมือนเหมือนดีดนิ้วปุ๊บคนก็หลับได้อะไรเงี้ยนะครับใครจะเห็นในในคลิปต่างๆนะครับ เพราะแล้วคลื่นแห่งความรักก็คือคลื่นของพลังงานหรือคลื่นของพลังจิตนั่นเอง การน้อมรับพลังงานก็เหมือนกับการที่เราสร้างคลื่นพลังงานดึงดูดนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็นแต่ใจ คุณจะรับรู้เขาก็รับรู้ได้เช่นกัน ใครที่ติดตามพี่หมอมาจากอีกช anel หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่เราจะกลับมาพบกับช่องของพี่หมอเป็นช่องที่ดูดวงเกี่ยวกับศาสตร์ของไพ่ทาโร่นะครับ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว คุณสามารถถามคำถามได้ทุกอย่างนะครับ พี่หมอเป็น tarot reader จะอ่านพลังงานจากจักรวาลให้คุณนะครับ อาจจะถามคำถามว่าเขาอยู่ด้วยกัน เขาจะเลิกกันไหม เขาจะกลับมาหาเราไหม ถ้าจะกลับอีกนานไหม มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในความสัมพันธ์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงการดูดวงแบบเจาะลึกถึงพลังจิต ในลักษณะแบบนี้เนาะ พี่หมอเป็น tarot reader นะครับ สามารถ contact พี่หมอได้ นึกถึงการดูดวงแบบไพ่ยิปซี นึกถึงพี่หมออะตอม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คืนนี้ใจฉันว้าวุ่น เฝ้าแต่เห็นหน้าคุณอยู่ในใจ เหตุไฉนจึงเป็นไปได้ เพราะเราเป็นแค่เพื่อนกัน เราพบเราคุยเราคบกัน ต่างจริงแท้ในใจเพื่อนเท่านั้น แต่สุดท้ายใจทนไม่ได้ รักคุณจนล้นใจ ความรักตัวเดียวเท่านั้นเอง ที่บรรเลงในหัวใจ ซึ่งตัวฉัน ฉันไม่เข้าใจ รักนี้มาจากไหน อยากจะหนี หนีไปให้ไกล ไม่อาจซ่อนความในหากได้เจอ แต่ยังหวังยังคงเพ้อเจ้อ ว่าคุณคงเข้าใจ อยากจะหนี หนีไปให้ไกล ไม่อาจซ่อนความในหากได้เจอ แต่ยังหวังยังคงเพ้อเจ้อ ว่าคุณคงเข้าใจ มาพบ มาคุยมาคบกัน ดุจดังเช่นเมื่อวานจะได้ไหม ส่วนตัวฉันจะเป็นเช่นใด ขอยอมเก็บไว้คนเดียว ความรักตัวเดียวเท่านั้นเอง ที่บรรเลงในหัวใจ ซึ่งตัวฉัน ฉันไม่เข้าใจ รักนี้มาจากไหน อยากให้รู้ รู้ใจกันบ้าง ให้จริงแท้ในใจคุณเท่านั้น เพราะตัวฉันทำใจไม่ได้ รักคุณจนล้นใจ